เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวรอดูก่อนเอาเดี๋ยวกล้องหลับเปล่า
เพื่อนๆทางไมไลน์นี่อาจจะมองว่าเราเล่นกันแบบเพื่อนๆนะฮะแต่จริงๆเราแข่งขันกันจริงๆนะครับผม
อ่าครับตอนนี้ใน My Life ก็จะเป็นกล้องสองต่อสองนะฮะ เอออาทำสองสองคันนะฮะเพื่อความสะดวกในการดูนะครับ
อ๋อมีการเบรก blocking ครับผม
อ่านี่ครับ เบรกยัดครับเบรกยัดหน้าครับเขาเรียกเบรกยัดหน้านะฮะ เอาละครับตอนนี้จะเลี้ยวลงวัดจันทร์แล้วครับ
รถ รถวิ่งได้สามร้อยนะครับเบรกให้เหลือสองร้อยสี่สิบ ขับ safe ขับ safe
นะต้องเอาไปก่อนครับ สำหรับรอบชิงชนะเลิศครับ คือคนแพ้เขาก็ได้สิทธิ์ในการวางแผนด่านต่อไปไง
ใช่ครับ
ก็ต้องคิดด้วยว่าตัวเองถนัดด่านอะไรแล้วอีกฝ่ายน่าจะไม่ถนัดด่านอะไร
ใช่ครับ
ตั้งแต่การแข่งมาจากรอบแรกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหตอนนี้หลุดมาแล้วครับ
อ่า เอาละโดนครับ
เลีย
ทำไมโหดร้ายอย่างนี้ครับ
เลียซะขนาดนี้
เออไดบาไลครับผมตอนนี้เลี้ยวเข้า นิวเบลไลน์อีกครั้ง ไม่ตรงไปวันกันนะเอ้า
เอาหน้าแทะปูนไปนิดนึง
เอาหน้าไปสะกิดเช็คนะครับว่า รางจริงรางปลอมนะฮะอาจจะคิดว่าติด roller อยู่หรือเปล่าอาจจะไหลไปได้อะไรเงี้ยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นมันทามิยา
เอารอไม่ได้ เออ อ่าตอนนี้มาครับโดน โอ เอส เนี่ยบังกระจายเลยฮะ นี่แหละการแข่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ มันแค่นี้จริงๆนะ
เครียดนะ ใช่มันเครียดนะ มันอาจจะดูแบบสีไม่ไม่ซีขำๆ
ผมว่ามันเครียดกว่าสี่คนนะ
เครียดนะ ใช่
เออ ครับตอนนี้มาแล้วครับ ดันยาวโอ้ยชนไปแล้วครับพีท
โอ้โห
น่าเสียดายครับโอ้ยนี่วิ่งยาวแล้วฮะหกกิโล
เราลองเราเราลองถามหน่อยไหม ลองถามที่สามหน่อยทัศนคติเขาว่าใครชนะ
เออให้เขาเดาดูนะ
อ่าผมถามนิดนึงนะครับมาวินคิดว่าใครภาษีดีวัน ทีมผมเนี่ยครับ
ทีมทีมทีมไหนอะ
อ่า ทีมไหนเอ่ยน้องเพชร
พีทเหรออ้าว
มาแล้วครับ
อย่างนี้แสดงว่า โอ เอส นี่อาจจะ ลำบากยัดหน้าโอ้ยอยากเอาโดนยัดเลยเอาโอ้โห
มาวิน มาวินบอกน้องเพชรครับ โอ้ยได้ครับ
โอ้โหนึกว่ารถบัมงานวัดนะฮะ เออเอาครับ
มาวินบอกเขาเชียร์ทีมตัวเองไว้ก่อนนะครับ
เอา
โอ้ยพีทพลาดไปครับ
สามกิโลครับผมพลาดจังหวะเมื่อกี้ โอ้แต่โค้งนี่สวยครับ
ไม่แต่แต่เข้าเยซูนี่ยังมีโอกาสนะ
ใช่เยซูอ่ะ
สามกิโลนี่มีโอกาสแล้วเยอะนะ
เพราะทางโค้งมันเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วเขายาวเยซูเลยครับดูครับ
ไม่หรอกแล้วมีโค้งแคบด้วย
ใช่ครับนี่ครับทางด่วนครับเก็บตังค์ อาเชฟโอ้ยรอดตามๆกันฮะ สองกิโลเท่านั้น โอ้โหอีกโค้งเดียวโค้งแดง โค้งแดงแรงฤทธิ์เบรกรอครับโอเอสอ้าวทำอะไรผิดแผนหรือเปล่า โอ้เชฟโอ้โห โอ้เหลือยังไงครับเจ็ดร้อยโค้งสุดท้าย
ถึงโค้งโดนสุดท้ายครับ
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
ได้ไหม
เอ้ยจับ
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยครับ
โอ้ หนึ่งศูนย์ครับ อ่า
มีการวางแผนด้วยครับมีการวางแผน
เราแบบด้วยว่าเดี๋ยวเราจะชนชนเธอตรงนี้นะตัวเองตัวเองก็ค่อยๆชนเรานะ
ใช่ ใช่ชนเบาๆชนเบาๆ
ไม่ เอาครับผม
เอาละครับสิงโตสู้กอริลลา
เกมที่สองครับผม พีทนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ ด่านนี้ โอ เอส เลือกมาครับ โอ เอส ศูนย์เลือกมา เอาครับและนำไปก่อนครับ จะยิงยาวเลยไหมไม่รู้นะฮะ
ลูกยึกยักเขาดีนะ โอ เอส เนี่ย
เออ ดูครับดูความเร็วของเขาครับ โอ้โห ไม่คิดนะว่าจะชิงกันที่นี่
โอ้โห
อ่า ดันมาเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ย
เริ่มแล้วครับการขับแบบเบรก blocking
นะ เอาละครับตอนนี้ยาวมาครับเหลืออีกหกกิโลเท่านั้นโอเอยังนำอยู่ครับประมาณสิบกว่าเมตรแล้วโค้งแดงนี่ครับรู้เรื่องครับโอ้เจ๊ไปมีเบรกโอ้โห
ใช่ครับ โอ้ย
โอ้รุนแรงมากฮะ ตอนนี้ ทางด้านของ โอ เอส ศูนย์ศูนย์ครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นในไมค์ไลฟ์นะคนขวาคือ โอ เอส ศูนย์ศูนย์นะคนซ้ายคือพีทนะฮะตามนั้นเลย
ต้องบอกว่าคนใส่หมวก
เออ
โอ้ยพีทพลาดนะครับ โอ เอส โอ เอส นำขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ โอ้ยนำได้ไม่นานก็โดนแล้ว
อ่าครับผมตอนนี้ครับสามกิโลนะครับผม ตอนนี้ โอ เอส กลับเป็นคนตามแทนครับ ต้องลุ้นแล้วครับสามกิโลนะฮะอาจจะมีแผน โค้งท้ายหรือเปล่าไม่รู้อะ
รู้สึก โอ เอส นี่เลือกด่านเองด้วยนะ
เออไม่หรอกไม่หรอกเขา อาจจะผิดพลาดอะไรอยู่เปล่า
เขาต้องมีแผนมา
นะครับผมก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับ อ่าพีทครับ
โอ้ยพีทพลาดครับ
โอ้ย
โอ เอส มาแล้วโอเอสมาอย่างเร็วเลยครับ
ติดตูดเลยฮะดูฮะ เจอโค้งแดงโค้งนี้อีกทีครับ โอ้ โห
โหเรียบร้อยครับ โอ เอส นำไปแล้วครับ
ผมมีโค้งขวาโค้งครับ
โลสุดท้ายครับเหลืออีกหนึ่งกิโล
ยังครับยัง เหลืออีกสองโค้งนะครับผม
เหลืออีกหนึ่งกิโลครับ
ขวาซ้ายแล้วก็วนวงกลมนะฮะ อ่า ตอนนี้จังหวะนี้แหละครับโอ้
โอ้ย
ต้องลุ้นตรงนี้ครับว่าพีชจะทันไหม พีชจะทันไหมโอ้โหอ้า
เรียบร้อยครับ
ว
โอ้โหพลาดไป
นิดเดียวเท่านั้นเองครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม น่าเสียดายนะฮะ
หนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับผม
ไม่งั้น ไม่งั้นนี่นำสองศูนย์นี่อุ่นใจ
เอาละครับตอนนี้ โอเอส ตามอยู่นะครับผมอยู่สิบเก้าเมตร
วิ่งมุ่งหน้าสู่โค้งตัว เอส แล้วนะฮะ
ใช่ครับ โค้งตัวเอสนี้ก็เป็นอีกโค้งหนึ่งที่
โอ้โห มีการเบรกรอเลยเดี๋ยว
เบรกให้ชนนะฮะเพราะว่าไม่เพราะไม่งั้นเขาโดนแน่ไง
หลายแรงจริงๆใช่
โดนดันแน่กลางโค้ง
เอา พลาดไปนะครับพีท
อ่า รถเหลืองมันอยู่เฉยๆของมันนะครับ เออ ตอนนี้ครับทาง โอ เอส ขึ้นนำแทนแล้วครับอยู่ที่ห้าสิบเมตรแต่เหลือต้องสิบกิโล น่าสบายอยู่ยาวๆ
สบายอยู่สบายอยู่
แป๊บนึงนะ ออกกลับแล้ว อ่ากลับมานะครับ ตอนนี้ทางด้าน โอ เอส โอ้โหดันเต็มที่เหมือนกันฮะ
โอ เอส นี่ก็เลียอย่างเดียวเลยครับ
นี่การลอยนี่ครับการลอยต่อหม้อนี่ครับดูครับโอ้โห
โอ้โห ได้ผลได้ผลอยู่
โอ้โหเอาจริงครับ
ได้ผลอยู่แต่หยุดเหมือนกัน โอ้โหบล็อกมาดีจริงครับ โอ เอส หลุดไหมหลุดไหมไม่หลุดครับโอ้โหยังยังบังยังบังได้อยู่นะ โอ้โหยังได้ครับ เป็น โอ เอส นะครับที่ยังบังอยู่ตอนนี้
เอาครับตอนนี้ ต้องรอดูครับเพราะว่าตอนนี้ โอ เอส ก็นำยาวเหมือนกันครับสามสิบเมตรแต่โค้งตัว S นี้นะฮะพีทนะ ก็น่าจะมีสิทธิ์เหมือนกัน ลองดูครับยังไงไม่น่าถึงครับโอ้
สนามนี้จุดแซงเยอะครับ
เออ ไม่ถึงนะครับจังหวะเมื่อกี้
โค้งหน้าก็แซงได้นะ
ต้องลุ้นกันต่อครับ
เอาละฮะ อันนี้หัวร้อนแล้วครับ โอ้ย
โอ้ยจับยัดรถเหลืองฮะ โหดร้ายมาก
เหลืออีกสองกิโลครับผม
สองกิโลสุดท้ายครับ ตอนนี้ทางด้านของ โอ เอส ครับ
มาแล้วครับ โอ เอส นะฮะ
เลือกเล่นทางตรงด้วยแล้วพยายามบังครับผมถ้าตรงยาวนี่ไม่น่าจะถึงโค้งแดงนะถึงปะไม่รู้
ไม่ถึงครับ โอ้โห
เออ
ไม่ทราบว่าไปฝึกวิ่งมาจากไหนครับผม ทางตรงอย่างเดียวเลย เรียบร้อยครับ เป็นพีครับที่นำไปก่อนสองหนึ่งครับ
เรียบร้อยครับผม โอเอส นะฮะศูนย์ศูนย์นะสองต่อศูนย์แล้วครับ
สองหนึ่งครับสองหนึ่ง
สองหนึ่งเออโทษโทษโทษ
ได้สองหนึ่งครับ
ผมเบอร์ใจเย็น production อยู่ข้างหลัง
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สองหนึ่งแล้วนะครับ
ก็สองต่อหนึ่งฮะ
พีทนี่คือแบบแพ้ไม่ได้แล้วนะ
เอาครับในรอบสุดท้ายฮะ
เข้าสู่การแข่งขันครับ
ก็ต้องมาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้สองต่อหนึ่งนะครับ โอ้ศูนย์ศูนย์นำอยู่ครับกับด่านซีวันที่ทางพิชเลือกมาครับ
รู้สึกพีทออกตัวดีกว่าทุกเกมเลยนะ
ใช่
เขาออกตัวนำตลอดเลยนะ
โหดกว่าทุกแทบทุกเกมเลย ก็ลองดูต่อฮะว่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้ อ่ะยังไงรอบนี้ก็ ต้องลุ้นแหละยังไงก็เอาใจช่วยพีทหน่อยแล้วกันเผื่อจะเสมอกลับขึ้นมาได้นะครับ อ่า
พีทยังบล็อกได้อยู่นะครับ โอ้โห
โอ้โหดูบล็อกครับแรงมาก
สวย โอ้โหมีการไปสะกิดรถด้วยนะกันไม่ให้ลุกมุดรูเลยทีเดียว
ครับผม ตอนนี้เพื่อนๆกำลังชมรอบชิงชนะเลิศครับของการแข่งขัน Battle Night ทัวร์นาเมนต์ครั้งที่หนึ่ง by EMPchannel นะครับผมอ่าก็ได้รับการสนับสนุนมาจาก Hero City นะครับ Powerful นะครับ MyLife แล้วก็
โอ้โหโดนไปแล้วครับ
empchannel ที่จัดเองเนี่ยแหละฮะ ก็แข่งกันมายาวครับผมในรอบนี้ต้องมาดูครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ
ต้องดูว่าน้องพีทเลือกสนามมาถูกไหม
ใช่ครับผมเพราะอาจจะเป็นสนามที่เขาถนัดที่สุดแล้วก็ได้นะฮะ
ตอนนี้นะครับพีวิ่งพีวิ่งนำอยู่ครับ
อ่าลุ้นกันต่อครับสิบสองกิโล
วีกำลังวิ่งตามไปเรื่อยๆก่อน
ยังนำอยู่ฮะปุ๊บโอ้โหพยายามจะต่อจะพยายามจะ
โอ้โหพลาดรับ โอ้โห
วางยานะฮะเอ้า นี่ไปด้วยครับตอนนี้โค้งนี้มาแล้ว โอ้โหสี่สี่แล้วเดี๋ยวโดนขวาซ้ายนะเนี่ยโค้งเหลือง โอ้ ยังนำได้เรื่อยๆครับ บูทดึงเร็วมากเลยนะฮะสองคนเนี่ย
เร็วเร็วจริงนะ
เออคือวัดใจกันดันให้ท้ายอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ เออต้องดูครับเขาจะไปไหนแล้วโยโกฮาเน่ครับ
โยโก
โอ้ ยโยโกก็โดนเลยฮะ
โดดมาแล้วโดนเลยนะครับเมื่อกี้
โอ้โห
โยโกฮาเน่ต่อครับ
จังหวะนี้ฮะต้องดูครับว่าจะเป็นยังไง
อันนี้อยู่ที่การบังแล้วนะครับ ตามมาแล้วครับตามมาแล้วติดติดเลยตอนนี้นะครับ พีทพลาดไปแป๊บเดียวเองโอ้โห อีกห้ากิโลเมตรครับผม
ต้องดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้ผมเชื่อได้อย่างหนึ่งนะว่าวีนี่เก่งปวดเข่าแล้ว
นะครับตอนนี้ โอ เอส นำอยู่ครับสามกิโล รอลุ้นครับกับดายโยโกฮาเน่
โอ้โหล่อสวยมากครับ
โอ้เกือบครับ โค้งหน้าฮะ
ตามมาแล้วครับตามมาแล้วครับ
โอ้โห
เหมือนรู้นะว่าเมื่อกี้ถ้าเขาเข้ามาเขาโดนแน่นอน
ใช่ก็ต้องเบรกรอฮะ หนึ่งจุดห้า กิโล จะมีทางไหม ตอนนี้
วีจะปล่อยหรือเปล่าอันนี้ต้องดูกันนะฮะ
โอ้โห
ถ้าไม่น่าปล่อยนะ
สี่ร้อยเมตรครับสามร้อยเมตร
สองร้อยเมตรครับผมหนึ่งร้อยเมตรและ
และก็
เข้าเส้นชัยครับ
เรียบร้อยครับผม
ครับผมแชมป์สำหรับรายการนี้เป็นวี
สามต่อหนึ่งฮะ
นะครับ
ขอแสดงความยินดีกับ โอ เอส ศูนย์ศูนย์ ด้วยครับอันดับที่หนึ่งเรา
เป็นศูนย์ครับ